สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาทำกาวมหาอุดนะครับ เพื่ออุดรอยรั่วของหลังคานะครับ หรือว่ารอยอ่าตะปูนะครับ ที่ยิงหลังคาเมทัลชีตนะครับ ลูกยางนะครับเสื่อมสภาพนะครับทำให้น้ำจากหลังคานะครับรั่วซึมนะครับ นี่นะครับก็เป็นกาวมหาอุดนะครับของเรานะครับทำเองนะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ทำยังไงนะครับ ไปรับชมวิธีการทำกันเลย มาครับเดี๋ยวเรามาทำกาวมหาอุดนะครับ อุดรอยรั่วหลังคานะครับ รอยน็อตหลังคานะครับ ที่ลูกยางสึกหรอแล้วนะครับ มาดูกันนะครับว่ากาวมหาอุดนะครับทำยังไงนะครับขั้นแรกนะครับ ให้ตัดกระป๋องน้ำนะครับ มาแบบนี้หาช้อนนะครับ หรืออะไรก็ได้นะครับสำหรับคนนะครับ น้ำมันนะครับ เป็นน้ำมันเบนซินนะครับ น้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าหนึ่งเก้าห้านะครับ หรือว่า น้ำมันทินเนอร์นะครับ สามารถใช้งานได้นะครับ เทลงไปนะครับ ใช้แค่พอประมาณนะครับสำหรับอุดรอยรั่วของเรานะครับ ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือโฟมนะครับ ใส่โฟมลงไปนะครับ ใส่ลงไป นี่นะครับ โฟมจะละลายทันทีนะครับ เมื่อเจอกับน้ำมันนะครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ แค่นี้นะครับเราก็นำไปอุด รอยหัวน็อตนะครับ หลังคาเมทัลชีตนะครับ ของเราได้เลยนะครับ ที่ มี เกิดการรั่วซึมนะครับ ไปครับ ไปอุดกันเลยดีกว่า อ่ะตอนนี้เราก็อยู่บนหลังคาเรียบร้อยนะครับ เราจะมาอุดรอยน้ำรั่วซึมนะครับ จากหัวน็อตสกรูนะครับ ที่ลูกยางสึกนะครับ มาครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าเกิดว่า หัว น็อตตัวนี้นะครับ เกิดการรั่วซึมนะครับ ให้เรา นำกาวนะครับ ที่เราทำเองนะครับ มา ยานะครับ ไปที่หัวน็อตนะครับ นี่นะครับทำไว้ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ยาไว้ที่หัวน็อตนะครับ ในลักษณะนี้เลยนะครับ แค่นี้นะครับ น้ำนะครับก็จะไม่สามารถรั่วซึมนะครับ ลงไป ตรงหัว น็อตนะครับ จุดนี้ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ เราก็ทำแบบนี้เลยนะครับกาวทำเองนะครับ จุดไหนรั่วนะครับ เราก็ไล่เอากาวยาทุกจุดนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเท่านี้นะครับ ถ้าบ้านใครนะครับ อ่าหลังคานะครับ เกิดรอยรั่วนะครับ จากหัวน็อตแบบนี้นะครับ ก็ลองทำกาวมหาอุดนะครับทำเองนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆนะครับ ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อนะครับ ไม่ต้องซื้อซิลิโคนนะครับทำแบบนี้เลย ก็สามารถอุดอ่ารอยรั่วนะครับ ของน้ำได้แล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ให้กับช่องพ่อบ้านยุคใหม่ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ